หนึ่งในสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมเหมือนกันก็คือแฟนคลับ คือดารานักแสดงคนดังเขามีแฟนคลับเนี่ย
ครับ
ก็ปกติ แต่คนอย่างเราเราจำเป็นต้องมีแฟนคลับด้วยเหรอคุณต่วย
มันกลายเป็นเทรนด์ไปแล้วด้วยนะครับคุณช่อครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าเด็กเยาวชนทั้งหลายเนี่ยนะครับอัดคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์นะครับเพื่อประกาศรับสมัครแฟนคลับหรือ เอฟ ซี นะครับโดยมีการบอกชื่อบอกที่อยู่เนี่ยนะครับให้แฟนคลับ พร้อมกับไม่ใช่แค่นั้นนะครับแจก ไอ ดี ไลน์ Instagram ให้กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อจะได้เพิ่มเพื่อนแล้วก็ติดตาม แล้วก็ถ้าคุณส่งของขวัญไปมาทางไปรษณีย์ให้กับบรรดาเหล่าเด็กวัยรุ่นที่ประกาศรับแฟนคลับเนี่ยนะครับก็จะมีการอัดคลิปขอบคุณแฟนคลับด้วย แล้วก็จะตั้งให้เป็นเพื่อนรักหรือว่าเป็น เอฟ ซี ดีเด่นด้วยนะครับ เรื่องนี้นักจิตวิทยานะครับคุณหมอก็เป็นห่วงอย่างเช่นคุณหมอทิพาวรรณบุรณศิลป์ซึ่งเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นของสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์บอกว่าคือมันเป็นพฤติกรรมของเด็กและวัยรุ่นนะฮะที่ต้องสร้างพฤติกรรมเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็สร้างจุดสนใจนะครับและรวมทั้งอาจจะเป็นเพราะว่าคือเพื่อนเล่นน่ะก็เลยต้องเล่นตามด้วยเนี่ยนะครับผมการโพสต์ข้อความหรือว่าแสดงข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็กระทบต่อสิทธิส่วนตัวเหมือนกันก็คือว่าคือมันทำให้เป็นเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพในชีวิตจริงเนื่องจากว่าเพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับเลยต้องแสดงออกผ่านโลกโซเชียลรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของการถูกล่อลวงอาชญากรรมทางเพศการถูกตำหนิแล้วก็นินทาจากสังคมด้วยนะครับดังนั้นผู้ปกครองแล้วก็วัยรุ่นนะครับก็ควรจะใช้โซเชียลมีเดียในทางที่เหมาะสมหรือว่าชักชวนลูกหลานเนี่ยนะครับไปทำกิจกรรมอื่นๆแทนด้วยนะครับขณะที่คุณหมอวรสโชติพิทยาสุนนท์ซึ่งเป็นจิตแพทย์ด้านเด็กและสื่อบอกว่าสิ่งนี้มันเพิ่งมาฮิตเมื่อ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันฮิตมากหลักการง่ายๆก็คือว่า ไปโพสต์ผ่าน YouTube เนี่ยแหละครับผมแล้วก็แชร์ไปทาง Facebook เนี่ยนะครับผมและเขาบอกว่านะครับคลิปเกือบทั้งหมดเป็นเด็กหญิงอายุเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า ปีเท่านั้นด้วยนะครับแล้วก็ผู้ใช้ก็มีแนวโน้มแสดงข้อความด้านบวกมากกว่าด้านลบถึง สาม เท่า เพราะว่าเป็นการเลียนแบบที่คุณชอบบอกคือจากดาราจากเน็ตไอดอลต่างๆคือคือเห็นแต่ภาพลักษณ์ชีวิตที่ดีของคนเหล่านี้นะครับทำให้เด็กก็เลยขาดความเชื่อมั่นในตนเองก็ต้องการการยอมรับจากผู้อื่นด้วยนะครับผมดังนั้นการที่ทำนี้นอกเหนือจากจะได้ของต่างๆแล้วก็คือเพื่อหวังที่ปูทางว่าจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือว่าเน็ตไอดอลนั่นเองนะครับถามสั้นๆนะคุณเก่งตอนนี้มันมันมีมากน้อยขนาดไหนอะกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ มากจนถึงขนาดเพื่อนเนี่ยเอามาล้อกันใน New Feed คือมาหาประกาศหา เอฟ ซี จากเพื่อนสนิทตัวเองกันแล้วนะคะ
แสดงว่าแพร่ระบาดจริงๆ
แพร่ระบาดจริงๆ แต่อันเนี้ยเก่งเป็นห่วงมาก เพราะว่าการที่เราระบุตัวตนระบุข้อมูลส่วนบุคคลลงไปอะค่ะ ให้กับคนที่ใครก็ไม่รู้ทั่วประเทศเนี่ยมันอันตรายมากๆ
อืม
แล้วคือบางทีเด็กเขาไม่เข้าใจ เขายังไม่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะ
คือลองคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณแค่บอกว่าโอเควันเนี้ยฉันจะไปที่นี่ แล้วดันบังเอิญถ้ามีคนดูคลิปแล้วตามไปจริงๆอะก็น่ากลัวแล้วนะ
คือสังคมทุกวันนี้อยู่ยากขึ้นทุกๆวันจริงๆนะคุณผู้ชม